สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
เช้านี้ย่ารู้สึกหิวมากเพราะเมื่อคืนย่าหากินไม่ได้
วันนี้เนี่ยมีร้านมาแนะนำทุกคนเลยแล้วบอกเลยว่าติดใจแน่และแต่ละร้านเขามีกิมมิค
ค่ะ
เหรอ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 
คือต้องบอกนะคะว่ามีครบหมดเลยทั้งก๋วยเตี๋ยวนะ
ไหน
อาหารญี่ปุ่นอยู่ด้านหลังคุณคุณณปภานะขนมนมเนยหรือว่ากาแฟหรือว่าอุ้ยแกฟ้าเฮ้ย
อืม เอ้ยยังจะเล่น
มีเหมือนกันมีครบทุกอย่าง
ร้านแรก
ยังไงคะ
อยู่ใกล้บ้านคุณย่า
อีกแล้วเหรอ
รู้ว่าคุณย่าหิวนะคะร้านนี้ใครชอบสายเนื้อสายเปื่อยสายตุ๋น
สายเปื่อย
รับรองเลยว่าละลายในปาก
ชอบตรงสายเปื่อย
เป็นสายต้มตุ๋นเฉยๆอะ
สายเปื่อย
ตุ๋น
คุณย่าแค่
สายเปื่อย
ดุนกับฟันปลอมแล้วก็ละลายในปาก
นี่แหละชอบตรงนี้
แม่ชะไหนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหมูตุ๋นจังหวัดนนทบุรีนี่คือร้านของเขาเป็นสูตรโบราณนะคะขายมานานกว่า
อ่ะ
40 ปีละตอนนี้เขาเปิดอยู่แถวแถววัดสวนแก้วคุณย่าเจ้าของบอกว่าโอ้โหความเปื่อยคือที่หนึ่งที่สุดคือความเปื่อย
โหดูดิ อุ้ย ตายแล้วน่ากินอ่ะ
เหมือนละลายในปากเลยอะ
มีทั้งเนื้อเปื่อยหมูตุ๋นโดยเฉพาะเนื้อเขาบอกว่าจะเลือกส่วน3ชั้นและเนื้อชายโครงเมื่อผ่านการตุ๋นข้ามคืนจะทำให้เนื้อมีความนุ่มเด้งเคี้ยวแล้วมี texture ส่วนที่เห็นคือเอ็นแก้วก็มีนะคะ
อืม
น้ำซุปตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 4เพื่อเคี่ยวน้ำซุปค่ะรสชาติจึงเข้มข้นมีการแยกหม้อให้อยู่แล้วละหมูเนื้อนะคะส่วนหมูตุ๋นอันนี้คือสายหมู
อืม
ก็จะหอมละลายในปากเช่นเดียวกัน
ชอบบะหมี่แบบเนี้ย
อย่างนี้นะร้านนี้ไฮไลท์อีกอย่างเขาคือว่าการใส่เต้าหู้ยี้ลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม
จริงๆเนาะ
แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือหยิบละหยิบอะไร หยิบอะไรเอ่ย
หยิบเงินมาจ่าย
กากหมู
กากหมู
อ๋อ
เฮ้ย
โรยลงมาแบบนี้
ดีอย่างเงี้ยดี
โรยปลายลงมานี่เต้าหู้ยี้ราคาเริ่มต้นนะคะชามละ60
นี่อันเนี้ย
บาทถ้าเป็นเนื้อก็70 บาทหลังจากทานของคาวแล้วตบท้ายกันหน่อยด้วยบัวลอยแม่ไฉนปั้นมือทุกลูกใช้สีธรรมชาติน้ำกะทิเข้มข้นแต่ไม่หวานจนเกินไปใส่ไข่เข้าไปด้วยก็ยิ่งอร่อย
เนี่ย บัวลอยน่ากินมาก
ตอนแรกนึกว่าไอติม
นะคะ ร้านเปิด 8 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดสั่งผ่านแอป
ค่ะ
Food Delivery ได้เลยถ้าไปไม่ถูกก็ปัก Google Map ไปเลยบอกร้านอยู่ริมถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
มาต่อที่ความแซ่บดีกว่า
จ้ะ
ค่ะ
เรื่องแซ่บๆไว้ใจแพทณปภา
ยังไงคะ
ร้านนี้เนี่ยนะคะบอกเลยเป็นร้านยำซึ่งลูกค้าติดใจ
ยังไง
หนึ่งพอได้ยินชื่อร้านก็ติดใจเลย
ยังไงสิ
ไหนชื่อร้าน
สองพอเข้าไปได้ทานแล้วก็ต้องติดใจยิ่งกว่า
ทำไม
เหรอ
เพราะเขามีทั้งพริกแห้งพริกสดมีสารพัดพริก อร่อยแน่นอน
ชอบสารพัดพริก
ยำดาวยั่ว มันเหมาะกับฉันไง
ชื่อร้านใช่นี่
มาก
ชื่อร้านมันคือแพทย์นภ
โอ้
เ
พาไง
แต่
ยำดาวยั่ว
ออเจ้าของ
คุณแม่สู้เจ้าของเขาได้
นี่การโพสต์เขาดูโอ้โห
ไม่น่าได้
เขา
น่ากิน
เรา
แซ่บ
เลยยั่วสุด
สามารถใช้คำว่ายำดาวยั่วเท่ากับแพทย์นภพาได้เลย
ได้
ยั่วยำยำแซบต้องร้านยำดาวยั่ว by เจ๊ดารา
อุ้ยดูน้ำยำ
เจดาราแซ่บ
ที่เห็นอยู่คือเจ๊ดาราค่ะนอกจากรสชาติของยำที่แซบนัวแล้วเนี่ยความแซบของแม่ค้าต้องบอกว่าสุดยอดจัดจ้านในย่านสะพานแดงรังสิตคลองหนึ่ง
แซ่บมาก พริก8 ทัพพี
กินอ่ะ
ถูกต้องคุณขาเขามีพริกทุกอย่างไง
โอ้โห
ชื่อร้านมาจากตัวตนของเจ้าของร้านก็คือเจ๊ดาราที่เป็นคนชอบใส่ชุดเซ็กซี่
ยั่วยั่ว
ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชอบอัพลงโซเชียลต่างๆ ก่อนช่วงโควิดเจ๊แกขายบิงซู
อ้าวแล้วทำไม
แต่มันไม่ใช่ทาง
มันไม่แซ่บ
มันไม่แซ่บก็เลยว่าเจ๊ดาราบอกว่าขายยำดีกว่า
แล้วเปลี่ยนเลยนะ พลิกเลยนะ
ปรับสูตรยำเนี่ยมานานกว่า1 ปี เน้นรสชาตินัวตามใจลูกค้า บางคนชอบเปรี้ยวนำเผ็ดนำหวานนำเค็มนำทำได้หมดเลยค่ะน้ำปลาร้าของเขาแซ่บมาก
ใช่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 
อืม
พริกแห้งพริกสดมีครบ เมนูที่ขายดีมากๆหนึ่งเมนูคือยำแซลมอนไข่แดง
อืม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 
ต้องสั่งมากเลยนะ เพราะว่านัวขนาดนี้150 บาท
จริงป่ะ
เท่านั้น
แซลมอนไข่แดงเนี่ยนะ
มีรวมทะเล 5 อย่าง 100 บาทเท่านั้น
เออ
แล้วก็จะได้ทั้งกุ้งปลาหมึกหมูยอหอยแครงปูมาด้วย ยังมียำหอยนางรมปูไข่ดองกุ้งดองแซลมอนดอง น้ำดองแบบเกาหลีผสมความเป็นไทยลงไป
อืม
น้ำยำของเขามีให้เลือก 3 อย่าง ใส่ปลาร้าไหม
ใส่
ไม่ใส่ปลาร้าไหม
โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
หรือจะซีฟู้ดไหม ร้านหยุดวันที่ 15 กับ 16 15 ไปที่แผง
16 รอลุ้น
16 รอลุ้นเพราะฉะนั้น 15
พอ
ก็เลยขออยู่2 วัน
16 หยุด
17ทำมาหากินเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ฉันชอบเจ้าของพูดจริงๆ
ชอบไหม
ใช่
ชอบ
ของฉัน
อยาก
มาก
ชอบ
เจอไหม
อยาก
ดูแซบ
อยาก
เจอ
ดูแซบมาก
เจอ
ขอเชิญเจ๊ดาราค่ะ
ดูแซบ อาเจ๊ดารามาด้วย
ยำดาวยั่วยินดีต้อนรับค่
ค่ะ
อุ้ยแซบจริงๆอ่ะ
ะ อันนี้ยังเหลืออีก 2 เมนูนะคะ
เจแซ่บม
เจ
อันนี้จะ
าก
๊
เป็นดองปูไข่ดอง แล้วก็สามารถที่จะยำน้ำปลาร้า
โอ้
วางเลยเจ๊วาง
แซ่บๆได้เลยนะคะ
ตายแล้วแม่น่ากินมาก
เลย
ใช่ค่ะ
การแต่งกายของแม่ค้าไม่เกรงใจพวกเราเลย
นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องแซ่บเพราะว่าไม่แซ่บแล้วคือเดี๋ยวเราแพ้ยำเรา
ก่อนอื่นเราอะไรยังไงไปขายบิงซู
ตอนแรกแฟนเปิดร้านบิงซูแล้วเราก็เลยไปช่วย
มีแฟนมีไหมเราอ่ะ
ทำไม
แล้วพอเสร็จแล้วเหมือนกับว่าตอนเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
การขายบิงซู
เราก็เลยปรับ แล้วก็เราก็เลยมาลองทำเป็นยำบาร์
แล้วคุณดูนะคุณภาพของ
ใหญ่
ใช่คือทุกอย่างใหญ่ปลาหมึกกุ้งตัวใหญ่คัดมา
ใช่
เจดาราชอบอะไรใหญ่ๆ
หอยนางรมก็ตัวใหญ่เลย
หอย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องใหญ่
นางรมก็ตัวใหญ่
ต้องใหญ่เท่านั้นคุณแม่
แม่โคกพ่อโคกยังต้องใหญ่เลยค่ะ
ต้องใหญ่เท่านั้น
ที่ร้านจะมีแบบหลายแบบ
แม่
ที่คุณแม่แพทที่แม่แพทกินอยู่ที่แม่แพทกิน
ข้าวโพดเขายังใหญ่เยอะอย่างนี้
อันนี้เป็น
นัวมากเลยอ่ะ
เมนูยำแซลมอนไข่แดง
ยำแซลมอนไข่
เห็นบอก
เค็ม
แดง
อันนี้เป็น signature ต้องสั่ง
ใช่ ครบทุกรสอ่ะก็ไปอุดหนุนกันนะคะ
นี่แล้วยำหอยนางรมน่ากินมาก
ขอบคุณด้วยนะค
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณมาก
ะขอบคุณนะ
ะขอบคุณ
เลย
และก่อนจะ
คะคุณ
เพราะว่าดำเอง
ไปข่าวต่อไปขออนุญาตโพสต์ปะทะคุณแพทสัก
อุ้ยได้เลยค่ะ
โอ้นี่เลยค่ะไหนๆนี่แล้วสีชุดเขา
เอออ่ะ คุณย่าหลบไปนิดนึงค่ะ 1 2 1 2
เออ
มีความแวววาวเหมือนกัน
3 1 2 3 4
ไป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 กินอาหารญี่ปุ่น
5 6
โอ้
กันดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
โอ้เขา
พาไปกินอาหาร
ะ
ไม่แพ้กันเลยเขาไม่แพ้กันเลย
ญี่ปุ่นกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปกินซูชินะคะซาชิมิราเมงโอมากาเสะอุ้ยเขามีครบเลยนะคะที่นี่นะคะกับ
ค่ะ อยู่ก่อนอยู่ตรงนี้ ค่ะ
Shinsen Zushi นั่นเองนะคะ ดังมากๆอยู่ย่านบางนา
อ่า
เปิดมา 1 ปีนะคะ วัตถุดิบของทางร้านเนี่ยสดใหม่ทุกวันระดับพรีเมียมเลย ปลาเนี่ยก็นำเข้านะ แล้วก็การตกแต่งร้านเนี่ยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
โอ้โห
ทางร้านเนี่ยมีโอมากาเสะด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอมากาเสะ
ใช่ คุณไปได้แล้วโอมากาเสะเนี่ยแตะต้องได้ในราคาที่
เลิศ จับต้องถึง
999 บาท 999 14 คำนะปะ
จริง 14
ใช่หนึ่ง
จะบอกว่า 14 คำคืออิ่มมาก
อิ่ม อิ่มตั้งแต่คำที่ 8 แล้ว
อิ่มมาก แล้วก็ราคา1 1,699 15 คำ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ที่ปลาแล้วก็ความพรีเมียมนั่นเองนะคะ
อ๋อ
เชฟเนี่ยเขาจะปั้นกันแบบสดๆเลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟถึงมือนะคะ โอมากาเสะของทางร้านเนี่ยต้องจองล่วงหน้าก่อน 3 วันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเมนูซูชิต่างๆนะคะ เป็นหน้ารวมหน้าแซลมอน ปลาทูน่า ปลาอิซุมีไดนะคะฮามาจินะคะ หรือว่าจะเป็นแซลมอนโรลนั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงนะคะยังมีซาซิมินะคะไซส์ M ไซส์ L นะคะโอทาโร่
อยาก
ฮามาจิแซลมอน
เลิศ
มิกิเอะนะคะ อามาเอบินะคะ หอยปีกนกนะคะข้าวหน้าปลาไหลดงบุรินะคะ
นี่ไงหอยปีก
ข้าวหน้าปลาดิบหลบโอ้โห เยอะเมนูเยอะมาก เอาจริง
ดงบุรี
ๆ แล้วก็ยังมีทงคัตสึราเมงนะคะ โชยุราเมงนะคะยำแซลมอนแซบแซลมอนสเต็กมาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ ที่สูตรพิเศษมาก ๆ ของทางร้าน คางปลาฮามาจิย่างนะคะ
อ่ะ I love
ยากิโทโร่นะคะ แล้วก็ปลาไข่ย่าง มีของหวานอีกเป็นพุดดิ้งอีกให้คุณได้เลือกกินอีก 2 รสชาติ โอ้ยเรียกได้ว่าครบ
อิ่ม
ไดฟูกุก็มีอีกร้านเปิดทุกวันตั้งแต่
เลยมะ
10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ อยู่ซอย
ไปเลยมะ ราชวินิตบางแก้ว
ราชวินิตบางแก้ว คือจะบอกว่ามีครบเลย ย่าก็กินด้งแล้ว ดูอย่างเงี้ย
ใช่บูมรู้ที่ใจเลยอ่ะ
โอมากาเสะราคาดี
ขอโทษนะโอมากา
999 อะค่ะ
อ๋อ
เสะเขาต้องทานกันเอง ร้านนี้นะคะ ใครอยากจะตามไปสัมผัสบรรยากาศโอมากาเสะแบบจับต้องได้
โอ้ย อร่อย
อันนั้นปากหรือหอยปีกนก
ค่ะ <laughs>
เกลียดอ่ะ
เขากินอยู่อะไร
ใจร้ายเธอว่าเพื่อน
เอางี้ เดี๋ยวพี่ดาวเลี้ยงโอมากาเสะ4 คน
อ่ะ โอเคดีมากอันนี้ดี
โอเค
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
อ่ะเดี๋ยววางก่อนนะเดี๋ยวค่อยอิ่มหนำสำราญย่าขอแนะนำอีกที่หนึ่ง
คุณย่าจะไป
นี่เป็นขนม
ขอเช็ด
อร่อยอ่ะ
ขอเช็ด
ขอเช็ดหอยปีกนก
หอยปีกนกก่อน
หอยปีกหน่อย
อุ้ยแต่ร้านนี้อร่อยมากเลยนะปลาเนื้อปลาสดมาก
ไปกินแพนเค้กญี่ปุ่นคือเหมาะกับสายหวานแม่ หอยปีกนกเราต้องกินขนมสายหวานอันนี้
อืม
นะต้องบอกเลยคือชอบความนุ่มฟูเด้งดึงรสชาติแบบมีให้เลือกเพียบเลย
เหรอคะ
Follow Me Thailand
ไหน
ไปดูกันว่าพวกเราเคยไปรับประทานกันหรือเปล่าที่นี่นี่ค่ะ
ที่ไหนอะคุณย่า
โอ้ นี่คนยืนรอเลยนะจ๊ะ Follow Me Thailand เนี่ยเป็นขนมหวานที่กำลังมาแรงในขณะนี้เลยเป็นขนมยอดฮิตของญี่ปุ่นมีขายที่ไทยแล้วค่ะที่ร้าน Follow Me Thailand เป็นซูเฟล่แพนเค้ก
เฮ้ย
ซูเฟ่
ใช่
เฮ้ย
กินมากมันจะนุ่ม
หรือแพนเค้กญี่ปุ่นมันจะเด้งๆไงเป็นสูตรที่เจ้าของร้านนี่เขาไปร่ำเรียนมาจากเชฟชาวไต้หวันแต่เป็นสูตรแท้ๆของญี่ปุ่นนะเรียนกับเชฟไต้หวันแต่สูตรของเขาเป็นญี่ปุ่นก่อนจะนำมาปรับสูตรให้เข้ากับคนไทยแต่ว่าคงความเป็นแพนเค้กญี่ปุ่นตัวแพนเค้กเขาจะทำมาจากไข่ขาวและนมสดก่อนจะหยอดลงในเตาทีละชิ้นนะคะซึ่งการทำค่อนข้างที่จะใช้เวลาแต่รับรองว่า
ซูเฟ่
นุ่มฟูดูสิ
เข้าไม่ได้
เด้งดึง น่าทานมาก ๆ มีรสชาติให้เลือก 7 รสชาติ มี original สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ช็อกโกแลต น้ำเชื่อมเมเปิล นูเทลล่า แล้วก็คาราเมล หรือจะเลือกทานคู่กับไอศครีม soft serve ก็เข้ากันแบบสุด ๆ ใน 1 เซตนะ จะมี 6 ชิ้นเลือกได้ 2 รสชาติ ราคา 79 บาท หรือถ้าเกิดจะเพิ่มไอศครีมเข้าไปด้วยนะ 89 บาท จุดเด่นของร้านก็คือรสชาติของแพนเค้กที่หวานมาก เพราะฉะนั้นคือทานได้แบบเต็มที่ไม่หวาน
ไม่หวานมาก
ดูความดึงดูความนุ่ม
มากนะคะ ไม่
เนาะละลายในปากนะอย่างเงี้ย
หวานมากทานได้แบบเต็มที่เลย ใครอยากลองทานไปกันได้ที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9 ร้านอยู่ล็อก I12 เปิดทุกวัน 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม
น่ากินมาก
เฮ้ยเดี๋ยวไปเลยดีกว่าคุณย่า
ไปสิ
ใช่เราก็ไปด้วยกันหมดเลยนี่เพราะว่าตอนนี้กินอิ่มแล้วตรงนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวเย็นอ่ะ
โอ้ เขากินชาเขียวน้อง
ไปต่อตลาดเย็นไปต่อตลาดเย็น
เนี่ยฉันก็เป็นชาเขียวกินขนมหวานเป็นไฮทีแล้วเพราะว่ากินซูชิอิ่มแล้วกินยำอิ่มแล้ว
ไปต่อ
ไปร้านคนที่ชอบกาแฟซึ่งบูมอ่ะไม่ได้เป็นคนชอบกาแฟ
ชอบ ไปร้านนี้นะคะดังเหมือนกันเป็นเมนูแปลกใหม่อยากให้ทุกคนได้ลองชื่อร้านก็คือมีวนาคอฟฟี่
โยนกลับให้เขา
น่ารักดี
น้องเขาสวยอ่ะ
มีวนาคอฟฟี่นะคะก็แปลว่าอะไรคุณรู้ไหมคุณรู้ไหม
มีป่ามีป่า
คุณรู้ได้ไงอ่ะคือเป็นของแบรนด์นี้คือการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูผืนป่านั่นเองให้กับคนที่เขาเรียกว่าเหมือนกับคนกับป่าเนี่ยสามารถที่จะอยู่รวมกันนะคะ อย่างยั่งยืนและภายในร้านเนี่ยร่มรื่นนะคะเหมาะกับการนั่งชิลๆ
ร้านสวยนะ อยากทำอย่างเงี้ยที่บ้าน
ตกแต่งภายในร้านเลือกในการใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะเป็นวัสดุธรรมชาติแล้วก็เป็นงานฝีมือคนท้องถิ่นนะคะเมนูที่ทางร้านแนะนำก็คือเป็นกาแฟดริปเย็น single origin นะคะเป็นหมู่บ้านขุนลาวคั่วอ่อนคุณ
น่ากินมากบูมดูดิ
ใช่มีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นที่หอมพิเศษนะคะหวานอมเปรี้ยวเหมาะกับการทำเป็นกาแฟดริปเย็นนะคะ
อยากกินมาก โอ้โห
ใช่แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็น Organic Sparkling Coffee Cold Brew นั่นเองนะคะ Organic Sparkling Coffee Cold Brew เนี่ยนะคะเป็นกาแฟสกัดเย็น Sparkling Cold Brew ที่ผสานความซ่านิดๆทานคู่กับก้อนน้ำแข็งที่ผสมด้วยผลไม้สด แล้วก็ยังมี
อันนี้ เด็ด
Tamarind Black Shot Coffee Mocktail คือเป็นน้ำมะขามเข้ม
มะขาม
เออเก๋เขาเก๋
ข้นแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบเอามา shake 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 เข้าด้วยกันกับเอสเปรสโซ่ช็อตจนเกิดฟองนุ่มๆด้านบนเวลาดื่มเนี่ยนะคะก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำมันจากผิวเลมอนค่ะแล้วก็ยังมี
ขามกับกระเจี๊ยบ
lotus root and ลิ้นจี่นะคะก็คือรากบัวผสมกันนะคะทำมาเป็นเครื่องดื่มผสมกับน้ำลิ้นจี่หอมหวานนะคะ
ครัวซอง
เมนูขนมค่ะก็ยังเป็น ฮังเล pulled pork sandwich
ฮังเลแกงฮังเล
ฮังเลแกงฮังเลเป็นเนื้อหมูฉีกๆ
เอามาเป็นไส้
อืม
ใช่ได้รับความนิยมในอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือนะคะทานคู่กับแป้งครัวซองนะคะแล้วก็ยังมีนี่อันนี้เป็น
เฮ้ย กินอ่ะ
ข้าวซอยทาร์ต เป็นทาร์ตที่ให้ความรู้สึกเหมือนเรากินข้าวซอยนะคะ
เอ้ยอันนี้ แปลก
แปลกมาก แล้วก็ยังมี Royal Choco Crunchy Cake นะคะ หวานช็อกโกแลตกำลังดีนะคะ แล้วก็ยังมี Coffee Toffee Cake ค่ะ
นี่ทอฟฟี่
ซึ่งอันนี้ใช่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะคะ ของเนื้อเค้กรสกาแฟที่มีความหวานกำลังดี top ด้วยแมคคาเดเมียราดซอสคาราเมลเข้มข้นนะคะ แล้วก็ยังมีมีวนา
น่ากินทุกอย่าง
ใช่ Coffee
กาแฟเขาอะ
อยู่ที่ซอยศรีนครินทร์57 ข้าง Paradise Park นะคะ เปิดบริการทุกวัน
อันนี้เป็น sparkling นะ
เป็น sparkling coffee
เฮ้ยคุณเจ๋งมากเลยอ่ะ
อันนี้รสช็อกโกแลต อันนี้รส original
ขอลอง original หน่อย
แล้วก็ เดี๋ยวดิฉันลองช็อกโกแลต และอันนี้เป็นอะไร
นี่อะไร
ไม่มันต้องเอาไปใส่น้ำแข็งคุณบูม
ไม่ลองชิมได้เลย
เป็น sparkling ค่ะน่ากินมาก
ชิม
หอมช็อกโกแลตแล้วก็เป็น sparkling อ่ะซ่าๆสดชื่นอ่ะ
เออ เป็นความซ่า
ใช่
หอมช็อกโกแลตมาก
ฉันชอบแล้วกระป๋องเขาสวยกระป๋องเขาสวยมากคุณผู้ชมนะใครอยากจะลอง
หวานน้อย เพราะคุณเขาขายแบบนี้ที่ร้านด้วย
ใช่ค่ะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ย
ดีมากอ่ะ
ต้องตามเราไปแล้วไม่ว่าจะเป็นร้านนี่ยำดาวยั่วนะคะไปหาเจ๊ดาราหน่อยหรือว่าจะเป็นร้านชินเซ็นนะคะรวมไปถึง
จ้า อิ่มแล้วเนี่ย
ร้านมีวนาไปซื้อกาแฟอร่อยๆแบบนี้กันส่วนแพทตอนนี้เขาล่วงหน้าไปที่ยำดาวยั่ว นะคะไป
ใช่เขาจะไปปะทะกับ
ปะทะกับคุณเจดาราพักสักครู่หนึ่งค่ะขออนุญาตชิมกาแฟ
อร่อยมาก
Sparkling Coffee ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ